ดอกเตอร์กฤษดาจ่างใจมน เจ้าของธุรกิจโรงงานผลิตกาแฟ ภายใต้ยี่ห้อดัง Nature Gift โรงงานที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยงบประมาณก่อสร้างกว่า ห้าร้อย ล้านบาท และอัตราการเติบโตของธุรกิจแบบทวีคูณเกินเป้า สวนกระแสสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันอย่างน่าอัศจรรย์ แต่กว่าที่จะมาถึงความเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ ดอกเตอร์กฤษดามีชีวิตเริ่มต้นจากความไม่มีอะไร เป็นเด็กสลัมต้องทำงานหนักตั้งแต่เด็ก แต่ถึงแม้ชีวิตจะลำบากอย่างไร ก็ไม่เคยคิดท้อแท้ หรือน้อยใจในโชคชะตา ท่านชอบศึกษาธรรมะ ทำให้มีอัธยาศัยชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ขอเชิญรับชมเรื่องราวชีวิตของเด็กสลัม สู่ความเป็นมหาเศรษฐี ด้วยวิถีแห่งบุญ ผู้เผยเคล็ดไม่ลับ สร้างทรัพย์อัศจรรย์ ได้ณบัดนี้
คือผมเข้าวัดเมื่อปีสองหก ตอนนั้นผมได้ซื้อมีคนมาชวนให้มาทำทำคือทอดผ้าป่าซื้อที่ สองพัน ไร่เนี่ยนะเขาก็มาถามผมว่าเขาเหลืออยู่สิบตารางวา จะถามว่าจะเอาสักกี่ตารางวา ตอนนั้นผมอยู่ตึกแถว ผมก็บอกว่าเหลือสิบตารางวาผมขอเหมาแล้วกัน ตารางวาหกสิบสองบาทห้าสิบก็แค่หกครับหกร้อยยี่สิบห้าบาท แล้วก็บอกแฟนแฝกบอกแฟนว่าเฮ้ยแค่สิบตารางวามันน้อยนะ เราต้องการบ้านเดียวต้องการมีสนามหญ้างั้นเราก็ต้องทำบุญให้มากกว่านี้ ก็เลยชวนเขามาที่ที่วัดตอนนั้นยังไม่รู้จักก็ถามทางมา ก็มาขอซื้อที่อีกหนึ่งร้อยตารางวา
อืมสาธุ
ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบตารางวา
อืม
แล้วหลังจากนั้นประมาณปีสองปีผมก็ได้ทาวน์เฮาส์นะได้ทาวน์เฮาส์เสร็จแล้วก็ได้บ้านเดียวนะอยู่ริมทะเลสาบมีรถวอลโว่รถ บี เอ็ม แล้วก็มีที่ตอนนี้ก็อยู่ในสนามกอล์ฟก็อีกตั้งรวมสองแห่งนี่ห้าไร่กว่า
อืม
แล้วก็ยังได้ที่อีกตั้งหลายร้อยไร่นะนี่คือทำแค่ร้อยสิบตารางวา
ครับ
เสร็จแล้วผมก็มัวแต่ยุ่งๆอ่ะนะก็มัวแต่ไปพัฒนาทำที่ทำอะไรเนี่ยนะครับก็ห่างวัดไปสักช่วงหนึ่งพอปีสามเก้ากลับมาแล้วก็รอลูกหลวงปู่ไม่ทันแล้วเพราะเขารอกันตั้งแต่ปีสามเจ็ดใช่ไหมฮะก็เสียดายเสียดายนะครับก็พอปีสามเก้าก็เข้ามาอีกทีหนึ่งโชคดีสร้างวิหารหลวงปู่พอดีเลยตอกเสาเข็มต้นแรก
ครับ
ปีสามเก้าต้นปีประมาณสักมกราคมกุมภาปีสามเก้าก็ก็เริ่มทำทำทำมา ช่วงปีกว่าๆเนี่ย ผมก็ได้เป็นเจ้าภาพสร้างสภาธรรมกาย สากลเนี่ยหลังหนึ่งเลยนะเสร็จแล้วก็
สาธุ
แล้วก็ได้ทำสร้างพระเอกพระธรรมกาย หลายหลายร้อยองค์
สาธุ
แต่พอมาปีสี่สิบนะมารก็เล่นแล้ว <laughs> มีปัญหาใช่ไหมเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ เราก็เรียบร้อยหมดเหมือนกัน <laughs> ก็เรียบร้อยหมดไป พอตอนนี้เราเอ๊ะเรียบร้อยหมดไปเราทำไงเราก็เอางี้เราเอาไปที่ห้าร้อยกว่าไร่เนี่ยนะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆทุ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งยิ่งเป็นหนี้เป็นสินมากมากมายมหาศาลเลย จนกระทั่งเป็นหนี้แบงค์แบงค์หนึ่งห้าสิบกว่าล้านก็โทรมาทวงทุกวันทุกวัน เราก็ผัดเข้ามาเรื่อยเพราะมันไม่มีเงิน <laughs> ก็ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ผมก็ตัดขายสมบัติไป ใช้หนี้เขาลดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือประมาณสักยี่สิบล้าน เหลือประมาณยี่สิบล้าน ผมก็เลยมาทำ ธุรกิจขายกาแฟ กาแฟนี่เจ๊กิ๊บนะครับ แล้วก็ปีสี่เจ็ดนะครับเริ่มมาเริ่มมาทำกาแฟ ก็เริ่มทำทำไปตอนนั้นพอดีมาวัดปุ๊บมีอยู่วันหนึ่งผมมานั่งสมาธิที่ที่ที่สภาเนี่ยนะเสร็จแล้ววันนั้นผมก็เอ๊ะอยากจะถวายที่ห้าร้อยไร่เนี่ย ให้หลวงพ่อ แต่ตอนนั้นมันยังเป็นหนี้อยู่เพราะว่ามันเวลาถวายนี่จะต้องเอาเงินไปคืนเขาบางส่วนใช่ไหมฮะก็เลยรอมาอีกปีหนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดผมก็ถวายที่ สี่ร้อยแปดสิบแปดไร่เนี่ยให้กับหลวงพ่อ
สาธุ
ที่ตอนนี้เป็นศูนย์อบรมลพบุรีเนี่ยนะครับ แล้วก็ ก็ถวายไป หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พอวันที่สิบห้ามิถุนาสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดอีกเดือนครึ่งผมก็มีโรงงานกาแฟของตัวเองก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้โรงรถนะปีสี่เจ็ดนี่ผมใช้โรงรถเป็นโรงงานผลิตกาแฟ ผลิตอยู่ประมาณแปดเดือนเดือนที่เก้าก็ไปเช่า เช่าบ้านเขาเป็นเป็นบ้านเก่าๆเนี่ยประมาณสักเก้าสิบตารางวาทำกาแฟ แต่พอถวายแค่เดือนครึ่งเดี๋ยวเรามีโรงงานของตัวเองใช้เงินประมาณสิบกว่าล้านนะ เสร็จหลังจากนั้นแค่พอมาปีอีกปีหนึ่งผมก็สร้างอีกโรงหนึ่งอันนี้ใช้เงินสองร้อยล้านนะ
อืม
ทำโรงงานกาแฟ
โอ้
ผมเปิดมาแค่ หนึ่งเดือน ตลาดเนี่ยเขาว่าเขามีข่าวว่าเขาก็ต่อว่า ว่าเดี๋ยวจะเก็บกักตุนสินค้าเพราะกำลังจะขึ้นราคา
อืม
เพราะว่าเขาเราของเราทำไม่ทัน
<laughs>
ทำไม่ทันเพราะเพราะวันเดือนกุมภาผมก็ต้องไปหาซื้อที่ นะหาซื้อที่ได้อีกสิบ สิบห้าไร่แล้วก็ให้ให้เขาถมดินเลยนะแล้วก็ตอกเสาเข็มเลยกุมภาปีนี้ ต้องอันนี้ต้องใช้เงินอีกประมาณห้าร้อยล้านนะแล้วเราใช้เทคโนโลยีของเยอรมันซึ่งจะเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตอนนี้มันก็แป๊บแป๊บแล้วตอนนี้ยอดขายเนี่ยนะผมก็มานั่งเช็คยอดขาย เมษาสี่แปดก่อนถวายที่ดินหนึ่งเดือน กับ กับเมษาปีห้าหนึ่ง สามปี ยอดขายมันเพิ่ม แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่
โอ้
ในขณะที่
<laughs>
ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาตั้งเป้ากันเท่าไหร่ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางทีเจอเศรษฐกิจก็มีปัญหาด้วยนะแต่ของผมไม่รู้มันเป็นอะไรก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ตอนนี้เราก็ระหว่างที่เข้ามาเนี่ยนะผมก็มีโอกาสทุ่มทำบุญ เวลาผมเวลามีบุญใหญ่เนี่ยนะผมก็เอาบัญชีมาดูหมดเลยแล้วก็บอกทำหมด ทำไปไม่กี่วัน
สาธุ
ทำทำไปไม่กี่วันเนี่ยนะครับ เงินมันก็เข้ามาอีก
อืม
ลูกชายผมก็บอกโอ้โห ผมนี่มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องจริงๆ
อืม
เรา คือผู้ออกแบบชีวิต เรา ลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากเป็นอะไร แล้วแต่ใจ ของเรา